สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้น้ำฝนจะพาไปดูเจ้า Fortuner Leader 2.4V คันนี้นะคะ ปี 2023 เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 นิด ๆ เท่านั้นนะ ราคาอยู่ที่ 1,169 ใบเทา ปี 23 ราคานี้ฝนถือว่าโอเคนะ แล้วก็รถไม่เคยมีชนนะคะ ไม่เคยมีชน แทบจะไม่ต้องมีเก็บงานนะคะ ขัดเคลือบสีพร้อมส่งมอบได้เลย คันนี้เจ้าของเก่าดูแลมาดีนะคะ เช็คประวัติได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจเนี่ยยังไงช่วยรีบนิดนึงนะ เพราะว่ารถสวยๆแบบนี้มาเร็วไปเร็วนะคะ สนใจทักข้อความกันมานะ หรืออยากดูรถจริงก็สามารถมาดูได้ที่เพชรเกษม 77 นะคะ ยังไงรีบๆกันหน่อยนะ รถสวยๆแบบนี้ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวก็จะมีลูกค้ามาดูกันแล้วนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยไม่สะดวกมาให้ฝนขับไปให้ดูได้นะคะ ในบริเวณกรุงเทพอย่างเงี้ยเนาะถ้าไม่ไกลมาก เดี๋ยวฝนพาไปดู